ขอนแก่นตอนขากลับ คุณครูเจอสัตว์ตัวหนึ่งมันอยู่บนเสาไฟมันสูงมากเลย บ่แม่นกระรอก นก ใช่ นกมันอยู่บนเสาไฟสูงสูงครูก็ถ่ายรูปมา แล้วมันมีนกหนึ่งตัวบนเสาไฟ แล้วทีนี้บนหลังคาสูงสูงมีนกมากกว่าหนึ่งเธอว่ากี่ตัวรู้ไหม ไม่ถึงร้อยประมาณ10กว่าตัว ทีนี้จะถามว่าหนึ่งภาษาอังกฤษคืออะไร One เขียนยังไง one เขียนยังไง one หนึ่งเขียนงี้นะคะ มีนก10ตัวบนหลังคา10เขียนไง 10 10ตัวเขียน 10 โอเคนะคะ อ่านพร้อมกัน one 10 อายุเธอ6ปี6เขียนยังไงหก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 เขียน10อ่านพร้อมกัน six I am 6 years old ฉันอายุ6ปี ถ้า7ปีเขียนยังไง7ปี7ปีเขียน seven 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 อ่ะอ่านพร้อมกัน seven I am 7 years old ฉันอายุ7ปีเนาะทีนี้ ชื่อของเรา ชื่อของเรา My name is พูดตามครู My name is ปิยธิดาพูดสิคะ My name is ปิยธิดาอ่ะ My name is พลอยชมพู My name is อะไรนะอับสรทินอับสรอันนี้เธอต้องเขียนชื่อเธอออกนะ My name is
My name is ธนพัฒน์
เออธนพัฒน์เออคุณจำไหม My name is
My name is
วุฒิพัฒน์ My name is ภาคินโอ้เอาชื่อจริงนะชื่อจริงนะพรุ่งนี้ต้องเขียนชื่อตัวเองได้นะ อ้าวทีนี้